เหี้ย
Take you all by myself.
ทุกคนไม่ต้องเล่นแล้ว เจอ
แต่มันวิ่งเข้ากล่องหูวิ่งโคตรไวเลย
เทพเจ้าอีกแล้วจบภายใน 1 วิเนี่ย
กำลังจะเปิดขึ้นเลย
กูเจอเทพเจ้าอีกแล้ว กูเจอเทพเจ้าเหรอเนี่ย ผมเจอเทพเจ้าอีกแล้วท่านผู้ชม ไอ้เจเจอเทพเจ้า เฮ้ยไอ้
มันดัก
โอ้โห
เก่งเก่งเก่ง
เออเก่งจริงเก่งจริง ไหนดูดิ โอ้โหดู เลยกูซื้อเต็มหมวกดีกว่า
I need nobody.
รอบนี้มันวาร์ปไม่ได้นะมันน่าจะวิ่งไวยิง
วิ่งไวตอนเนี้ยผมว่า ผมเชื่อ
พี่ดูแล้วโปรมันวาร์ปไงโปรมันวาร์ปเฉพาะด่านที่มันไอเนี้ยมันมีห่วงยางอ่ะมันจะโดดขึ้นห่วงยางแล้วพอมันโดดขึ้นห่วงยางปุ๊บมันก็จะวาร์ปมา
อ๋อโดนขึ้นของยางใช่ไหม
มันถึงจะวาร์ปมาเพราะฉะนั้นด่านนี้มันน่าจะวิ่งวิ่งมายิง
งั้นกูดักอยู่นี่
ไม่เฮียไปหาทิกมาจากไหน
ไปเปิด TikTok เห็นมันเล่นโปรอยู่อะ
แค่แปลว่าเฮียก็มีของใช่ไหมล่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยไอ้เหี้ยเดี๋ยว
มาได้ไงเนี่ย มาได้ไงเนี่ย
ที่เห็นมันรับแบกใน TikTok
มาได้ไงวะ
ที่เห็นมันวิ่งวิ่งโดดห่วงยางแล้วแม่งวาร์ปมาตรงไอ้ตรงเนี้ย
เฮ้ย
ต้องวาร์ปมุมเดิมตลอด
มาตอนไหนนี่มาตอนใส
จะมามุมเดิมเหรอ
เออมันวาร์ปได้แต่มุมเดิม
มันว้ามุมเดิมเฮ้ยบนหลังคา
อันนี้มันก็วาร์ปได้ใช่ไหมแต่ว่ามันต้องวิ่งไปโดดยางก่อน
ใช่ต้องโดดยาง โดดยางมันจะวาร์ปมาตรงเนี้ย
ซื้อลูกซองมาเลย
เป็นลูกของใคร
นะมึงวาร์ปมาไอ้เฮีย เอา แน่นะเฮีย
แน่
ใช่
ไม่เอาขึ้นมาข้างบนเลย
มันไม่มาดิที่มันอยู่
นี่
airdrop มีทะลุนะ
มา อย่างน้อยไอ้ก็เป็นตัวแบก
ตีเนี้ยกูซื้อลูกซองมาแล้วด้วย
ให้มันซ้ายมาตัวหนึ่ง
เฮ้ยตอนนี้มันไม่เปิดโปร
อืม โอแบกแล้วเฟี้ยวเลย
เดี๋ยวดิขึ้นแกนโดนรีพอโดนรีก็บอกว่าไม่ได้เล่นกับโปรเฟี้ยวไม่เฟี้ยวตรงไหน
อุ้ยเชี่ย อยู่ข้างบนเหรอ
โปรตายเหรอวะ
ยังอีก
มันอยู่ข้างบน
นี่
หาย
มหากาพย์แล้วโชว์มหาเทพแล้วโชว์อภินิหารแล้ว
โอ้โห
เอาแล้วมันโชว์แล้ว
ข้างบน โปร 2ว่ะ
อืม
เออ
ยังไม่
เออ
อภินิหารจัดเลย
โปรแม่งเริ่มขึ้น stream มาแล้วมั้งเนี่ย
โอ้ย ขึ้นไลฟ์ไปด่าแม่งดีมั้ง
อือหือแก
เป็นโคตรโหดเลยไล่ฟัดโปรอะ
ทำไมมันไม่ล็อกเพื่อนอ๋อเชี่ยแม่งล็อกแล้ว
เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะคะกดไลค์กดติดตาม